ยังเหลือแต่ปุ่มเดียวนี่เนาะ หามือใหม่อาจจะมาทางต่ออีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า <laughs> ฝนตกเนาะนี่ฝนตกตาตาดมาอีกเลย อ่าถือว่าทางแปลนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจุกเป็นจุกไว้ยังเหลือแต่ปุ่มเดียวนี่แหละที่มันยังหกอยู่ เดี๋ยวมือใหม่เขาจะมาทาง อืมจะมางามๆเลยหมูเพิ่นเนาะ อ่า เห็นบ่มาสิถือให้ <laughs> เออเนาะเจ้าของที่เพิ่นก็เอาหมักหมูให้พี่น้องเอ้ย พากี่ดี พอมาหาเพิ่นเด้ออยู่ได้แบบนี้เนาะ เฮ็บ มีหยังผิดปกติบ่ ปกติอยู่บ่เนาะ อ๋อฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ๋อโธ่ เนาะตัดภาพมาอีกวันนี้รถ แปลนจังป้างเนาะ บ่สิ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ ยังเหลือแต่ปุ่มเดียวนี่เนาะ หามือใหม่อาจจะมาทางต่ออีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ฝนตกเนาะนี่ฝนตกตาตาดมาอีกเลย อ่าถือว่าทางแปลนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจุกเป็นจุกไว้ยังเหลือแต่ปุ่มเดียวนี่แหละที่มันยังหกอยู่ เดี๋ยวมือใหม่เขาจะมาทางต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะจากนี้ก็เป็น ทางแปลนเบิดแล้วเนาะนี่ มาหานี้พี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ ไปเดี๋ยวเขาก็สิพากันเมื่อก่อนบัดนี้เพราะว่าฝนมันตกพี่น้องเอ้ยยันมาโดนเลยเนาะ มาหล่นเลยยันว่าทางเครื่องของเพิ่นเหีย เสียพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อไปบัดนี้ไป ผู้ได้พาว่าสิ่งเพิ่นเมื่อได้บัดนี้ เออเอาเตียงนี่กับป้าไว้นี่ก่อนให้มันอยู่ห่มไม้อยู่ อ่า
สบายดีเด้อ
โดย
สบายดี
ไปดีบ่ซิง <laughs> ผ้าผ้า ผ้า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  เออ ไปอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้
คืนเพิ่นแล้ว
ขึ้น อืม เพิ่นเอาหมูมาสู่กินพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะมึงนี่ เออโธ่เรื่องต้องคักอีดีนี่ เจ้าของที่เพิ่นก็ใจดีดอก อ่า เอาหมูมาสู่กินพร้อมพี่น้องเอ้ยโอ้เบิดซ้ำน่ะเฮ็ดได้ตัวนี้ ฮะชิดออกเลยเนาะ มันสิเปื้อนสิเนาะ
แม่
เจ้าบ่กินบ่
พออิ่มแล้ว
พอ อ่าบ่แม่นว่าเฮานั่นได้พี่น้องมันมัน มันบ่เบิดว่าใส่กับว่าสิได้ไป ไปไปสิ สิได้ผ่าน่ะ <laughs> มันตกตีนตกกี่ตีนเด้ ฮะ เจ้าบ่อยากเมื่อก็อยู่หั่นแหล้ว <laughs> ไอ้ใช่ไอ้คนสวนอีกบ่นี่นะ ต้องให้คนสวนอีกเหรอ โอ้ย <laughs> แม่นเนาะ เอา อันมาเอาจานแน่ อยู่บ่ เด้อเด้อ เจ้าของที่เพิ่น โอ้ สบายดีเด้อ โอ้ยขอบใจขอบใจ อิ่มอิ่มอิ่ม <laughs>
ไอ้อานนท์น้อยทงหนึ่ง
โอ้ขอบใจขอบใจละลาย
บาวสาลีทง ไอ้บาวสาลีทงหนึ่งเด้อ
เออโดยโดยสบายดีเด้
โอ
อทาง้
ย
ทางเอ้ยเพิ่นก็มีของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย <laughs>
มาสองมาสองคนเหรอ
โดยมาสองคนมื้อนี้
โอ้
อ้าวเพิ่นยังน่ะเป็นยังน่ะ
ยอะแม่
อืมเบิ่งเบิ่งเอาขนมมาให้ก่อน
นอน
เออเพิ่นอยากนอนบ่ เออ อืมอืมอืม เบิ่งเอาขนมให้น้องดาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็มีของต้อนได้มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้สองธงพี่น้องเอ้ย เนาะ ป้าอันยกขึ้นรถให้แน่ว่าสิง อ่า อ่า พี่น้องเอ้ย ของต้อนเพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะ อืม ได้แล้วเอาจะดีเลย
ได้บ่
อ่า บักหมูหนวดบักใหญ่เอ้ย มันอาสิกิน ไป เอาไปมันก่อนเอาแนวต้อนเพิ่นก่อน มีขนมด้วยพี่น้องเอ้ย เนาะอึ๊บ เออก็มีขนมให้ อะไรพี่น้องเอ้ย โอ้โหเนาะเพิ่นก่อน ขนมมันพระอาจารย์เพิ่น ซื้อตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละเนาะ แบ่งปันกันกิน ซื้อไปแจก อืม โอ้ย <laughs> เออ อึ๊บ อ่า โอ้บรรยากาศดีขนาดอยู่นาเนาะ
โดย
กว้างอีหลีนี่
โดย
ผู้มีแต่หนองเนาะ
บ่สิงขึ้นมาอยู่กะคันบ่มีน้ำก็ใช้น้ำนองก็ได้นี่
เอ อ เออน้ำนี่เนาะ
น้ำนี่เตะมันใสได้น้ำนองนี่
เออโดยโดย
โดย ขอบใจเด้อ
อ่า <laughs> เอ้ย
เออ
อ่าตอนยังมาให้ใช้ช่วงอยู่นี่เนาะ
ถูกก่อนถูกก่อน ถูกก่อนโอ้
เอ
ยนอน
อ <laughs> กำลังกำลังลุกเนาะ
นอนให้ก็ได้รู้จ้ะ หากะลุกนอนตื่นจะนอน
อื ม ตื่นแต่นอน โอ้ อันว่านนะบ่เข้าปีนี้หรือว่าในนะดำบ่
ดำนะ ดำ
นี่กล้าบ่นี่
โดย
โอ้กล้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก้าน้ำท่วมเมื่อคืนฝนตกแหง
เอ ออันนี้อันนี้ไหนาบ่คือคือหนอง
ไหลบ่ทันอันนี้หนอง
อ๋อตัวนี้หนองเนาะ
ตอนนี้เป็นไหนา
เออใช้นา
เฮาดำแต่ขานี่ซื่อๆนั้นแต่
ฮอดฮอดใช้อันนี้ฮอดพุ่นบ่
แต่ขาแต่ขานอกหันแถวนอกหันแล้วก็ตุ้นอันนี้ปรับใหม่สิเฮ็ดไหนาสิหว่านเขาตอนนั้น้
อื ม โอ แบบว่าเฮาปรับแบบว่าเอาน้ำเนาะ
แม่น
<laughs> เออคักแล้วใช่เนาะ
โดย
ไปดิครับไม่ใช่น่ะ
มาแต่ไสบอกนะ
<laughs> เออ
แต่เบิ่งดุดหนองดุดอันไหนา
เออ ไปกันกินครับไปกันกิน
นี่นี่ปันกันลูกปันกันกัน
จะคนละลูกชายอ่ะ สามคนบ่
สามสี่ผู้อยู่ในวัด <laughs> มีแต่ผู้ชายเบิด
สวัสดีครับเออ <laughs> เออ มันผู้ชายเนาะ
มานแต่ผู้ชาย
<laughs> เออ
เอาคนละสองลุง อันนี้น้องน้องลูกนี่น้อง
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ไปไปเอาอีกไป
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา เอาอีกไปไปเอาอีกไปหนึ่งไป จะก่อนจะไหนไปมามามาเอาอีกมา เออ ยังยังบ่ทันได้ขนมาเบิดมามาทางนี่ก่อนน่ะนะ เออ มาครับมาครับ มาเอาไว้ขนมไว้ เอาขนมไว้ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศก็เริ่มเอ้าฝนแล้วแล้วนี่ เออ อึ๊บอ่า อึ๊บ แบ่งก่อนปันกันกินพี่น้องเอ้ยเนาะ แบ่งผู้ละเล็กผู้ละน้อยไปเพราะว่า อ่ะครับ อ่าเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกก่อน อืม อ่ะครับทานกันเด้อแช่อยู่บ่ขนมนี่น่ะแช่อยู่บ่แช่อยู่บ่นี่ <laughs> ว่าก็ยังว่าได้กินเบิ่งอยู่เลย <laughs> เออ โอเควันนี้เด้อว่าวกลับเลยเด้อ โอเคนำเด้อ โอเคโอเคขอบใจหลายๆกลับมาเด้อวันนี้เด้อ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยุงกัด
ยุงกัด ฮ้อน
กินตอนไหนวะ
มันบ่ได้ขอบ่ใช่บ่แจ๊ด ยุงบ่ได้ขอครับ
กินว่าคอกันจะได้เอ้ยเหรอ
โอ้ยเนาะ
อืม
อย่างน้อยขอกันก็ยังดีเนาะ
อืม หน่อยคอก็ยังดีเลย เนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย มาส่งมาสิงมันก่อนงั้นเครื่องหาย ก็ทางได้หลายเติบอยู่เนาะ
เลย
มื้อนี้ก็คันคือว่ามาง่ายมามื้อนี้ก็นั่นอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้มา เมื่อเครื่องเฮียไปจัง
เออบ่สิ บ่สิก็อยู่ในแล้วยังว่าบ่อยากอยู่หึงหั้นนะ ยันเมื่อแล้วคือเครื่องเราเหี่ยแม่งแล้วก็
แต่ก็ว่าได้ไกลแล้วพี่นะอ้าวคือหัวนี่คือเปิดเนาะ
เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดอันนี้ผู้
ฮะ
เพิ่นมีแนวมาปลูกเด้
เออเจ้าของที่มันมาบ่
แม่น
อืม โอ้ยคันแท้โอ้โหลูกโหอยู่บ่ ชึบเฮ้ยฮึบ เออแปลจังป้างบาดนี่
เตียงไฮ
เตียงไฮ
โอ้ เตียงไฮแล้วบัด
เตียงไฮ หายเตียงไฮ อืม ไปพี่น้องเอ้ย มาซิงเอาไว้ขนม ปุ๊บเอาไว้ขนม ปุ๊บเอาอืมจะอยากตัวใดก็เอา มาตัว เอาก่อน หมองมูเด้
โอ้บ่เอาหรอก
ฮะ
บ่เอา
เอาเอาไปยัง เอาไว้สองหมากอ่ะ มาเอา อืมไม่พายกินแล้วเนาะ ให้สองหมาก อืมจะหมากงามๆเลยหมูเพิ่นเนาะ อ่า ว่ามาสิถือให้ <laughs> เออเนาะเจ้าของที่เพิ่นก็เอาหมักหมูให้พี่น้องเอ้ย พากี่ดี พอมาหาเพิ่นเรื่อยอยู่ได้แบบนี้เนาะ เฮ็บ มีหยังผิดปกติบ่ ปกติอยู่บ่เนาะ
กดเบิ่งหนึ่งมีเนื้อหาเนาะ เบิ่งดูอ่ะเอาจริง กดเบิ่ง
ปกติบ่
บ่นี้
ปกติ <laughs> อย่าว่ามันบ่ปกติเนาะ <laughs> อืม
ปกติใช่ไหมพี่
คือขึ้นเลยนี่คือขึ้นเทิงพุ อืม อืม มันก็บ่เข้ามานี่มันต้องร้อนอีหลีแหละเนาะ
อันนี้มันต่ำดิ
เออผ้าตังเนาะเป็นน้ำผ้าตังเลยพี่น้องเอ้ยมันร้อนอ้าว เออ เป็นจังป้างบัดนี้ คนมาก็จะว่าสังกะสีอันนั้นหายแล้วเนาะ เสียหายแล้ว <laughs> อืม มันก็ยังร้อนคือเก่าเนาะ เราต้องไปนั่งอยู่ข้างนอกหน่อยแบบนี้นะ นั่งอยู่ข้างนอกจะดีกว่า แต่ว่านั่งอยู่ในมันร้อน อดเอาอดเอาซ้ำซ้ำได้อัน ย้ำย้ายไป มื้อนี้ว่าแอนเพิ่นบ่ได้มาเด้มื้อนี้เนาะ คือได้ยินเราสิไปหยอดข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะทางเราสิพากัน ยับย้าย พี่น้องก็ยับย้ายหรือว่า อ่าเอาเครื่องเอาของ ไปไว้ที่ใหม่เพิ่นเนาะ ติดตามรุ่นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็คือสิยังบ่ทันได้ย้ายดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังเครื่องเรายังบ่ครบ เดี๋ยวรอให้ซื้อเตียงมาก่อน มื้อเช้านี้ก็บ่ได้ไปซื้อมาพี่น้องเพราะว่าเราเข้ามาทางนี้เลยเนาะ อืม น้ำกินยังอยู่บ่น้องว่าสิง ยังอยู่เนาะ
อืม
อืม อืมยังอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ กินอยู่บ่อันว่ากับข้าวมาเฮาเอามาให้วานนี่
กินอยู่
กินอยู่แซ่บอยู่บ่
อ่าแซ่บอยู่
<laughs> มื้อใดก็ต้มไข่เนาะ มื้อใดก็ไข่มื้อใดก็ต้มไข่ว่าซั่นมื้อนี้เปลี่ยนเมนูใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเมนูใหม่เพิ่นนำ อืม เอาไปให้เพิ่นนะบ่น้องเงินนั่น
ให้เพิ่นแล้ว
ให้แล้วแม่นบ่ ให้ให้ให้แทนแล้วเนาะบ่ได้เป็นหนี้เพิ่มอีกบ่ล่ะ
อ่าบ่ได้เป็นหนี้
บ่ได้เป็นหนี้บัดนี้นะ เออ บ่ได้เป็นหนี้เป็นสินหยังบัดนี้เนาะ อืมอืมอืมใช้จ่ายไปแล้ว อ่าแต่ว่ากาแฟเจ้าได้ยังกินอยู่บ่ซุมื้อนี้กะ
อ่า
ยังกินอยู่
ยังกินอยู่
อืม กินกับต้มน้ำจับเจือได้เนาะ ต้มน้ำจับเจือบ่บ่กินแบบทรงแบบนั้นได้ กินรสพ่อน้องอีกบ่กินหลาย มันจังบ่แพ้กระเพาะเฮา อืมยุงก็กิน โอ้ยังสิตกลงมาอีกอยู่ฝนมื้อนี้เนาะ ค้างหึ่งอยู่ <laughs> โอ้เบิ่งแต่เหือย้อยช้าๆอยู่ อืม ลองปลดหมวกออกมาอยู่หามันเข้าห่มเข้าห้อยเลย ปลดออก ให้มันเย็นๆเลยนะจักบาทเนี่ยมันสว่างสว่างสว่างสบายแน่ อืมปลดออกรถมันจังบ่ฮ้อนเออ ถ้าใส่ผมแล้วถ้าใส่หมวกแล้วมันจะงอผมเจ้าน่ะ ถ้าบ่ใส่ผมมันบ่ได้งอได ยามเข้าห่มแล้วก็ปลดออกไว้ มันจังบ่ฮ้อน ยามสิไปบ่แม่นว่าบ่ให้ใส่ดอกก็ใส่อยู่แต่ อัน เวลาออกนอกหรือว่าไป ตากแดดตากในบ่ก็จั่งใส่หั้นนะ อ่าเพราะว่ายามนี้ปลดออก เออป้าไว้เออ <laughs> ขายบ่บ่ขาย
ไม่
ไผซื้อมาให้หมวกเจ้าเนี่ย
โอ้ยใส่
เอาไว้ใส่อืมเอาไว้ใส่เวลาอันออกข้างนอกเนาะอืมเวลาเราเข้ามาอยู่ห่มอยู่เงาสิกะอ่าใส่ว่าไอ้ปลดออก <laughs> จังบ่ฮ้อนเด้อเออพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นว่าอ่าสิขายบ่แสนหนึ่งเพิ่นว่า
ขายบ่ว่าสิงโอ้สิ่งคำว่านักกินนักเติบแล้ว
<laughs> ประมูลบ่
ประมูลได้นี่
<laughs> ล้านหนึ่งว่าจ้ะ
เริ่มต้นล้านหนึ่งเฮ้ยแสนหนึ่ง
<laughs> ประมูลต่ออีกบ่
ประมูลต่ออีก
อืมเออก็อย่าเพิ่นดอกเนาะมันเป็นหมวกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ว่ากันตัวนี้อ่ายามออกข้างนอกข้างในก็ยามออกข้างนอกหรือว่าแดดร้อนก็ใส่เนาะ
อืมของผมก็ถอนออกเนาะ
อืม อืม
เพื่อมันจังบ่อ่าผมมันจังบ่กูด
แม่น
มันจังบ่ก้อนอีกขึ้นแต่เก่านะ
อ่า ถ้าเราถ้าเราบ่ใส่หมวกมันบ่ก้อนดอกอ่า
อันนี้สาเหตุที่มันก้อนน่ะเราอาบน้ำมาน่ะเราซบเฉลย
อืม อืม
มันมันมันเป็ดมันขึ้นมันว่าไงกับมันอบน่ะเนาะ
อืมอบมันร้อน
มันอบมันร้อนมัน
ให้เราเรามียาสระผมในบัดนี้อะไร
เย็นตลอดคืนเลย
อืม มีแต่บีเด้อบ่มีให้เราต้องเอาบีมาบัดนี้ฉันมันสิงอกันอีกเด้
ต้องได้มีปัดเนาะ
ต้องได้บีเออต้องได้บีนำแต่ละมื้อแม่นบ่ล่ะ
ผมแล้วก็บีเนาะผมเนาะ
อืม
บริวัติรักษาได้บ่สิงเอ้ย
อืม
แต่ว่าทั้งนั้น เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องเด้ตัดผมแล้วว่าโอ้บ่สิงหล่อเด้ว่าซั่น
<laughs>
อ่าดูดีขึ้นเยอะเลยว่าซั่นอ่าก็ก็แม่นก็คือจัง เอฟ ซี เพิ่นเว้า
อืม
อ่าหน้าตาเราก็ดูสดใสขึ้นหล่อขึ้น
อืม
อ่า
เรากว่าเก่าเนาะ
เออแล้วก็ร่างกายแล้วก็สิสดใสกว่าเก่าหั้นนะ
อืมบ่ธรรมดาเด้อเนาะ
โดย
เป็นคนใหม่ดีบาดนี้
นี่ เพราะฉะนั้นนะให้ว่าสิว่าสิงตัดได้แฮงหล่อกว่าหั่นว่าสิงเอ้ย
อืม <laughs> เอาทางเราก็บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สิเอาเงินไว้ให้ใช้ส่วนตัวเพิ่นนั่นแหละเก็บติดตรงที่ไทยไว้เด้อเออเอาเฮ็ดจั่งใดก่อนเฮ็ดจั่งใดก่อนเอาเงินเฮ็ดจั่งใดก่อนเออ <laughs> ให้ห้าสิบพันพอได้ติดตรงที่ไทยไว้หาอยากซื้อหั้นซื้อนี่ก็ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเรา
แต่ว่าเรื่องกาแฟกาแฟนี่ลดลงอีกแล้วบ่ว่าสิ
อืมลดลงอีกก็กินบ่หลาย
อืมจากสามสามซองก็เป็นซองซะยังบ่ได้แล้วกันเนาะจากภาวะสิว่าหนึ่งก็จะว่ามันรุดโพดหั้นนะ
อืม <laughs> อ่า
จากสองซองก็ได้
กินจักมื้อละซอง
อ่า
ครับกินกินแล้วกินมื้อเดียวสองซองแล้วพอบัดนี้
ลดลง แม่น
ตื่นเช้ามานี่กินใหม่
แม่น
อ่า
เพราะว่าสามนี่มันอยากนั่นโพดเด้ข้อยว่า
อืมสึกหนักโพดเนาะ
หนักโพด
<laughs> ขนาดนอนบ่หลับเลยกลางคืน
อืม
<laughs> อืม ไปซะเดี๋ยวจังมื้ออื่นจังสิพาไปเฮ็ดใหม่เฮ็ดเวียกใหม่เด้อ เฮ็ดเวียกอยู่หม้องที่เจ้าหั้นแหล้วพาไปทางภูมิทางป่าแล้วก็เตรียมสถานที่ที่เฮาสิ เอาเครื่องเอาของไปบัดนี้นะเดี๋ยวให้ซื้อเตียงมาก่อนเด้อ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะทางว่าสิไปเวียกต่อเลยเด้อ โอเคโอเคมาสิเนาะ ให้เพิ่นหากินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้เด้อ โอเคโอเคไปพี่น้องเอ้ย เนาะไปแล้วน้องเด้อ เออ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศมันก็ร้อนอ้าวพอสมควรทางเฮาก็สิออกไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ